เดินเกมบีบ EU สหรัฐขู่ถอนทหาร อังกฤษหนุนรบรัสเซียต่อ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาการเจรจาสันติภาพศึกตัวแทนยูเครน ระหว่างทีมของทรัมป์กับทีมของปูตินที่ไม่มียูเครนร่วมคุยด้วย มันสะท้อนชัดนะคะ ว่าศึกตัวแทนยูเครนนั้นสมชื่อคู่ขัดแย้งที่แท้จริง คือสหรัฐรัสเซีย ขาใหญ่ อย่างสหรัฐและอังกฤษก็กำลังเดินเกม แบบแยกกันเดิน ร่วมกันตี บีบยุโรปแบกภาระทำศึกกับรัสเซียต่อ จริงหรือไม่ค่อยๆแคะนะคะ เดี๋ยวก็จะเห็น คีธ เคลล็อกผู้แทนพิเศษสหรัฐประจำยูเครน ระบุว่าจะไม่ประนีประนอมสหรัฐจะไม่ประนีประนอมข้อตกลงใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของสหรัฐในดินแดนยูเครนโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่หนอ ยอมรับตรงๆว่าหวงสมบัติหวงทรัพยากรหวงผลประโยชน์ของสหรัฐในยูเครน เขากล่าวในการประชุมด้านความมั่นคงที่มิวนิกนะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ระบุชัดเจนว่ายุโรปจะไม่ได้เข้าร่วมการเจรจาเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ยูเครนอาจจะได้เข้าร่วม แต่ไม่ใช่ตอนนี้ สังเกตได้ทีมที่จะไปคุมที่ริยาดไม่มียูเครน แคล็อกต้องการให้ยุโรปมีส่วนร่วมเพียงแค่เสนอแนะแนวทาง ให้ข้อคิดเห็น เขาอ้างว่าสหรัฐมีเป้าหมายสูงสุดคือ ยุติสงครามโดยเร็วที่สุด การเจรจาจะไม่ยืดเยื้อเป็นเวลาหลายเดือนสหรัฐต้องการใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน หรือไม่กี่สัปดาห์ ในการเจรจาข้อตกลงที่ผ่านมานั้น มีหลายประเทศเข้าร่วมมากเกินไป มันทำให้เกิดผลเสียมากกว่า เพราะว่าเขายกตัวอย่างว่าสนธิสัญญามินส์มากันเยอะไปยุโรป แล้วมันก็ล้มเหลว เพราะว่าหลายประเทศมากคนมากความทำให้การดำเนินกระบวนการสันติภาพเป็นไปได้ยาก อันนี้มันบิดเบือนนะคะ ที่จริงแล้วการเจรจาที่มินส์ตั้งใจหลอกรัสเซียซื้อเวลาให้ยูเครนต่างหากคลิกไปดูอดีตนะคะในการประชุมมินส์ยูเครนยิ้มเซเลนสกี้ยิ้มเลย เพราะอะไรก็แค่สุมหัวกันหลอกรัสเซียแมร์เคิลอดีตประธานาธิบดีเยอรมนีสารภาพเองปูตินยังเอ่ยปากเลยว่าเสียแรงที่ มีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศเยอรมัน และอดีตประธานาธิบดีแมร์เคิลปรากฏว่าในที่สุดก็ยอมรับแล้วว่าพากันหลอกรัสเซีย และเนี่ยคือบทเรียนที่รัสเซียจำไม่ลืมนะคะ ไม่พูดแต่ไม่ได้หมายความว่าลืม เคล็อกยังให้ข่าวกับสื่ออีกว่าสหรัฐเล็งจะมีการหยุดยิงในยูเครน 20 เมษายนนี้แหละ ระบุวันด้วยนะคะ และนำทีมบินด่วนถกทีมรัสเซียที่ซาอุดิอาระเบีย เห็นไหมคะคำพูดของทรัมป์ที่บอกว่าจะพบกันที่ซาอุดิอาระเบีย ไม่ทันถึงสัปดาห์ คลิกเลย ไปเลย คุยกับปูตินตั้งชั่วโมงครึ่ง แสดงว่ามีการพูดคุยกันในประเด็นสำคัญยาวทีเดียว และดูท่าที VIP ของรัสเซียหลายคนก็มีท่าทีออกมาเป็นบวก แต่ มันต้องมีแต่นะคะ ในขณะที่ทรัมป์บอกว่าหนุนเจรจาหนุนสันติภาพ และทีมของทรัมป์ก็ไปปักหมุดอาละวาดในที่ประชุมมิวนิกว่าสหรัฐต้องการให้หยุด แต่รัฐมนตรีต่างประเทศของทรัมป์ออกมาพูดให้สัมภาษณ์สื่ออีกไม่กี่วัน จะพิสูจน์ความจริงใจปูติน ต้องวงเล็บไปด้วยนะคะ ความจริงใจของปูตินจะต้องขึ้นอยู่ภายใต้ผลประโยชน์ของสหรัฐใช่หรือไม่ ถ้าไม่ทำตามผลประโยชน์ของสหรัฐแปลว่าปูตินไม่จริงใจใช่หรือไม่ ลืมถามตัวเองไปมั้งว่าสหรัฐจริงใจหรือเปล่า จากการประชุมที่มิวนิกที่เยอรมันนำไปสู่การประชุมสุดยอดฉุกเฉิน ใช้คำนี้เลยนะคะ urgent meeting เรียกประชุมโดยประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมมานูเอล มาครง ประชุมวันนี้ล่ะค่ะ เหตุเกิดเพราะตื่นตระหนกสิคะที่ทรัมป์กีดกันยุโรปจากวงเจรจา ที่จริงก็ห่วงอดได้แบ่งเค้กหรือเปล่า มีอังกฤษเยอรมันโปแลนด์และเจ้าหน้าที่นาโตเข้าร่วมการประชุมฉุกเฉินนี้ที่ปารีสวันนี้นะคะ แต่ยังไม่มีข่าวสารออกมาว่าผลการประชุมเป็นอย่างไร ก็ต้องบ่ายๆเย็นๆล่ะค่ะ เขาบอกว่าจัดประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสรุปบทบาทของยุโรปในการช่วยเหลือเคียฟและรักษาความปลอดภัยของยุโรปตะวันตก สุดท้ายก็จะยอมตามแผนของทรัมป์หรือจะแข่งข้อได้จริง ถ้ายุโรปงานนี้เพ่นวางมือ ไม่ลงขัน ไม่ทุ่มเงิน ทุ่มอาวุธ มันก็จะหมายความว่า นาโต้จะอ่อนแอลงทันที เพราะนาโต้ก็เป็นแค่สำนักงานนะคะ คนจ่ายตังค์สหรัฐเป็นหลัก ทรัมป์ก็ขู่มาตลอดว่าจะลาออกไม่เห็นลาออกเลย นั่นก็คือนาโต้ก็คือสหรัฐ นาโต้เกิดจากสหรัฐ และตอนนี้สหรัฐโดยทรัมป์บีบให้ยุโรป โดยสหภาพยุโรปลงเงินเพิ่ม จ่ายอาวุธเพิ่ม ได้ข่าวว่าสื่อของสหรัฐนะคะ ประเมินว่ายุโรปจะต้องลงขันอีก 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไหวหรือในภาวะเศรษฐกิจ เสื่อมทรุดอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ น่าจะมีโอกาสที่ยุโรปเพ่นหนีอาจจะไม่ทุกประเทศนะคะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐมนตรีกลาโหมของทรัมป์ประกาศจะถอนกำลังทหารของสหรัฐจากยุโรปทั้งหมด 100% เลย ที่จริงถอนไปแล้ว 20% นะคะ เหลืออีก 80% ก็ยังไม่น้อยเลย เพราะฐานทัพสหรัฐในยุโรปไม่น้อย แล้วก็ติดตั้งขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยกลางที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย เขาออกคำขู่แบบนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อเตือนอย่าให้ยุโรปดื้อดึงอิดออดไม่ยอมลงขันที่จะแบกสงครามยูเครนกับรัสเซียต่อ ในระหว่างนี้โปแลนด์และอดีตสหภาพโซเวียตอย่างลัตเวียลิทัวเนียอาสานะคะ จะรับไม้ต่อจากยูเครน ขณะที่ยูเครนยอมซะเมื่อไหร่ดิ้นสุดขีดไม่อยากปล่อยมือค่ะ account มันเยอะเงินมันเยอะเบี้ยบ้ายรายทางแน่นอนเงินทอน มันทำให้หลายหลายฝ่ายอยากได้จริงหรือไม่ เยอรมนีเป็นประเทศแรกนะคะที่ออกมาประณามทรัมป์บอกว่าสหรัฐนี่เห็นแก่ตัวมากที่จะยึดแร่หายากของยูเครน จะช่วยยูเครนก็ต้องไม่มีเงื่อนไขแบบนี้ แล้วก็เชงทรัมป์อีกว่าเป็นเผด็จการ ก็เลยโดนทำเนียบขาวออกมาขู่นะคะ จะฟ้องดำเนินคดีอาญาต่อโอลาฟ ชอลนายกรัฐมนตรีเยอรมัน ที่กล่าวหาประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเป็นเผด็จการ ซึ่งโทษอาจถึงติดคุกเลย โอ้ ถ้าทำจริงก็เป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ต้องลงบันทึกเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ออกมาขู่แล้ว สวนคำที่โอลาฟ ชอลเชงทรัมป์และสหรัฐอเมริกา ขณะที่อังกฤษทำอีกแบบนะคะ ประกาศอนุมัติงบ 150 ล้านปอนด์ให้เคียฟ พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เพียบ ล่าสุดนี้ประกาศพร้อมส่งทหารเข้ายูเครนหลังเจรจาสงบศึก ดูเหมือนว่าในที่สุดแล้วก็จะเป็นสันติภาพทิพย์แบบเดียวกับที่เกิดในตะวันออกกลาง ใช่หรือไม่ ข้อสังเกตสหรัฐสหราชอาณาจักรอิสราเอลเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทุกปริมณฑลแห่งความขัดแย้งนะคะ ที่ตะวันออกกลางอิสราเอลออกหน้าอเมริกาอังกฤษหนุนหลังศึกกวาดล้างปาเลสไตน์มองไม่เห็นไม่ว่าจะทำผิดกฎหมายผิดข้อตกลงผิดศีลธรรมผิดอะไรก็ทำเป็นมองไม่เห็น กล้าประกาศด้วยว่ามองไม่เห็นไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าทำลายกวาดล้างเผ่าพันธุ์เหล่านี้เป็นต้น ถึงขนาดออกหมายจับแล้วก็ไปคว่ำบาตรศาลที่ออกหมายจับอีก นี่คืออเมริกา ฉะนั้นก็คืออเมริกาและอังกฤษเนี่ยซีเปิกเป็นหนึ่งเดียวกับอิสราเอลศึกกวาดล้างปาเลสไตน์ อเมริกาอังกฤษออกหน้าชัดเจน ต่างกับศึกตัวแทนยูเครนที่ยุโรปใช่ไหมคะ เพราะว่าทรัมป์กำลังเขี่ยลูกให้ยุโรปรับไปแทนสหรัฐบอกว่าจะยังคงสนับสนุนยูเครนแต่เน้นเรื่องสร้าง เน้นเรื่องแร่เน้นผลประโยชน์ของสหรัฐในขณะที่อังกฤษออกหน้าเลยส่งเงินส่งทหาร ซีปึกอย่างอเมริกาอังกฤษเป็นหนึ่งเดียวกันแต่เล่นกันคนละบทใช่หรือไม่ส่วนใหญ่ ศึกตัวแทนยูเครนในยุโรปภาพเบื้องหน้าที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ก็คือทรัมป์สหรัฐต้องการให้เกิดสันติภาพบีบเต็มที่ให้เซเลนสกี้ยอมแลกกับแร่หายากเกือบทั้งหมดให้สหรัฐหนุนต่อทั้งการเงินและการทหารปากก็บอกแล้วถ้าได้แร่ทั้งหมดก็คือหนุนต่อนะคะขณะที่สมาชิก EU ระส่ำระสายเลยเพราะว่ารู้แล้วว่าสหรัฐน่ะไม่ให้มาเอี่ยวเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์เลยถีบออกไปเลยถีบออกไปเฉยๆให้เป็นแค่ตัวประกอบตัวสำรองแต่ให้แบกภาระสงครามลงเงินลงอาวุธต่อกีดกันผลประโยชน์การแบ่งเค้กแต่ให้แบกภาระต่อและคนของทรัมป์ก็ยังทำเป็นหลุดขู่รัสเซียอีกและก็ยังทำเป็นพูดเหมือนกับว่าถามหาความจริงใจจากรัสเซียอีกบอกว่าหลุดไม่หลุดหรอกค่ะจงใจคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศของทรัมป์รัฐมนตรีกลาโหมของทรัมป์สะท้อนความต้องการจริงๆของสหรัฐนั่นเอง นั่นก็คือดันศึกยูเครนลุยกับรัสเซียต่อสหรัฐอังกฤษคือคู่หูมหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนนะคะสองประเทศนี้คือนักล่าอาณานิคมรายใหญ่แห่งศตวรรษวันนี้กำลังล่าเหยื่อทั้งจากพันธมิตรและคู่ปรปักษ์โดยไม่เลือกวิธีการจะเอากรีนแลนด์จะเอาปานามาจะเอากาซามาสานต่อโปรเจกต์ยักษ์ครอบโลกในสายตาของทรัมป์และอำนาจเบื้องหลังทรัมป์ล้วนมองยุโรปแค่เบี้ยบริวารที่ถูกผลประโยชน์ล่ามเป็นโซ่ตรวนปลดไม่ได้ค่ะมีแต่ต้องทำตามคำสั่งลูกพี่เท่านั้นเราจึงเห็นภาพทรัมป์ขู่เอาขู่เอาเดี๋ยวจะเก็บภาษีโหดเดี๋ยวจะถอนทหารสหรัฐขู่จะลอยแพยุโรปที่กำลังเสื่อมทรุดอย่างหนักแต่อังกฤษก็แซงหน้าเยอรมันออกหน้าหนุนลุยลุยอะไรลุยให้สู้กับรัสเซียต่อแบบโจ่งแจ้งด้วยส่งสัญญาณว่าอย่างไรคะก็ส่งสัญญาณว่าเนื้อแท้ก็คือรบต่อนั่นแหละแต่เปลี่ยนมือจากยูเครนมาให้ทีมหลักโปแลนด์กับอีก3อดีตสหภาพโซเวียตเล็กๆน่ะนะที่อยู่ติดกับรัสเซียเล่นบทใหญ่นี้แทนอังกฤษออกหน้าเป็นสปอนเซอร์และดูเหมือนว่าปรากฏการณ์มันต่างพาให้พวกเราเชื่อกันว่าทรัมป์จะดันสันติภาพยูเครนอย่างแท้จริงมันก็คงจริงนะคะแต่มันแค่บางส่วนและพักเวลาไปหาเรื่องกับจีนและอิหร่านก่อนใช่หรือไม่อย่างน้อยก็แยกรัสเซียออกมาที่จริงศึกในตะวันออกกลางโอกาสที่จะต้องชนกับรัสเซียนั้น ค่อนข้างมาก แต่การที่ดึงรัสเซียมาญาติดี หยุดศึกยูเครนจะชั่วคราวหรือไรก็ตาม ก็ได้คะแนนนะคะ ยุทธศาสตร์สหรัฐไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ยุทธวิธี ขับเคลื่อนเลื่อนไหลไปตามแผนใหม่ เกมใหญ่มหาอำนาจเพื่อชิงดำใครชนะ คุมระเบียบโลกใหม่ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อประเทศชาติ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคตรงเข้าบัญชีของเรา สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ